น้อล่อในทะเลกหรอคะโอเคยันร้ก็ดีขามีเจ็งมากครับอ้อตัวรอยตัวล่ะคะเมงใครเจ๋งมากเลยค่ะเม่งพ่อน้ำลายใช่น้ำเข้าปากสอนเขาน้ำเข้าปากต้องพนน้ำทิ้งแล้วหน้าจุ่มไปได้ไหมทำเป็นไหมทาไหม้า ปามิมเอเหงืก่ามเลยมีน้ำเหมนปามิ่เอ๊ะามอโอ้เขามืนะมึนเขมึกมันก็ได้หยาบไปแล้วยืดนีลังไหมนม่หยาบสนุกไหมคะ